เย็น
ครับพี่เซ
พวกเรา
ดีใจนะครับพี่
มุ่งหน้าเข้าสู่
ที่ได้รู้จัก
เมืองมรดก
และได้เจอกันพี่
และนี่ก็
ผมเห็นพี่ใน TikTok เห็นมาเที่ยวลาว ผมก็เลยคอมเมนต์ไปหาพี่ ว่า มาเวียงจันทน์แล้วล่ะ ทักหาได้เด้อนี่ แล้วก็โดนเติบเนาะ แล้วพี่ก็มาเวียงจันทน์เนาะ แล้วก็เห็นส่งหาอยู่ใน TikTok ก็เลยว่า เอ้า มาเวียงจันทน์บ่ แล้วก็เลยส่งถามกันเด้ว่า อยู่ไส พักอยู่ไส มาฮอดมื้อใด เจ้าก็เลยบอกว่า ตอนนี้อ้ายอยู่เวียงจันทน์ แล้วผมก็เลย โอเค นั้นผมจะออกไปหา พี่มีเฟซบุ๊กไหมเด้ แล้วพี่ก็ อันน่ะ ใส่เขียนเฟซบุ๊กให้ผม ผมก็ไปแอดพี่ <coughs> แล้วเราก็คุยกันใน Messenger นะพี่ แล้วผมก็ไปหาพี่ร้านกาแฟพี่ ก็คุยกันเนาะ คุยไปคุยมา คุยไปคุยมา สิ่งที่ผมไม่เคยเห็น แล้วผมถามพี่ พี่ก็บอก ว่าทางมันเป็นอย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น มา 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 โอ้ ผมก็คิด โอ้ คงจะสนุกแบบ คือจะคักดีนะ แล้วเจ้าก็ขี่ แล้วเจ้าก็เว้า เว้า เว้าไป <coughs> พี่ก็พูด พูด พูดไป พูดไปแล้วก็ หยังก็ แล้วก็นะ พอดีลูกค้าผมโทรหา <laughs> ผมก็เลยกลับมาเนาะ กลับมาทำงาน แบบว่าตอนนั้นยังติดคุยกันอยู่นะ ไม่อยากกลับเทื่อนะพี่ กลับมาทำงานแล้ว ตกเย็นๆ เนาะ พี่ทักหาผมอีกทีว่า ตู พี่จะอยู่เวียงจันทน์อีกคืนนะ ผมก็เลย โอ้ งั้นผมเสร็จงานแล้วผมจะออกไปหานะ แล้วเราก็นัดเจอกันอยู่ที่ร้านอาหารขอบใจเด้อเนาะพี่เนาะ ไปครั้งแรกก็จอดรถ ผมก็ลงไปเจอพี่ ก็ไม่รู้จะคุยอะไรพี่ ตอนนั้น <coughs> ยังไม่ได้ถามอะไรกันเยอะเนาะ ตอนอยู่ร้านกาแฟ ก็คุยไปคุยมา คุยมาคุยไป คุยไปคุยมา เริ่มคุยถูกคอกัน โอ้ แบบนิสัยก็คล้ายๆ กัน การแต่งตัวก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาพี่ <laughs> ก็คุยมาคุยไป แล้วก็พี่ก็ถามว่า เวียงจันทน์มีที่เที่ยวตรงไหนสนุกสนุก คนแบบคนกำลังฮิตเนาะ แล้วก็เลยพาพี่ไป โอ้ ไปหลายร้านเนาะพี่เนาะ ออกจากขอบใจเด้อแล้วก็ไปโกดัง ออกจากโกดังแล้วไปตู้ลี่ ออกจากตู้ลี่แล้วไปลาสติก 90 ที่ริมโขงนะพี่ จำไหม ออกจากลาสติกแล้วก็ไปวินเวสที่เด็ดที่สุดในเวียงจันทน์ละ น่าจะในเวียงจันทน์ น่าจะในลาวละ เด็ดที่สุดละวินเวสนี่ โอ้เมาเป็นเมาสุดเลยพี่ตอนเรามากินข้าวที่ตลาดเช้านะผมยังงงเลยว่าโอ้ขี่มากินข้าวตรงนี้ได้ไงวะ <laughs> กลับมาบ้านแหมเมาจิ้มหายเลย 3-4 ล้านไปโอ้แบบ คักเนาะพี่เนาะแบบขี่ไปแบบเหมือนในหนัง Easy Rider นะพี่ เหมือนหนังเขาบอกอันน่ะ พี่แต่งตัวแบบว่ามีชุดหนังแล้วมีชุดอันน่ะเป็นขนย่อยๆๆๆออกมานะพี่ เหมือนหนัง Easy Rider นะสองพี่น้องก็ไปแล้วเนาะ ร้านนู้นร้านนี้ร้านนี้ร้านนู้น <laughs> โอ้สนุกดีเนาะพี่เนาะแบบมันนะฮาพี่ แล้วมีคนเลี้ยงเบียร์อีกพี่เป็นน้องโอ้น้องมันน่ารักกัน แบบว่ามันเลี้ยงเบียร์แล้วก็ เกรงใจเขานะพี่เกรงใจเขาไม่อยากให้เขาเลี้ยงเบียร์ก็หนีป่าเขานะลักหนี <laughs> ส่วนพี่ไปต่อร้านอื่นนะพี่แบบเราเกรงใจเขานะพี่ <laughs> โอ้คัก ดีใจแล้วก็ได้ไปทำบุญด้วยกันนะพี่ ไปทำบุญด้วยกันเนาะ เพราะว่า ผมก็โทรหาพี่ว่าจะกลับกี่โมงพี่ก็ชวนผมว่าเออครับ เย็นๆแล้วไปไหว้พระกันไหมพี่ อะนะชวนผมไปผมก็ ดูคิวลูกค้าไม่มีลูกค้านะ ตอนค่ำเนาะตอน4 โมง 5 โมงเย็นนะพี่ ผมก็เลยเออนั้นก็ไปหาพี่ตอนช่วงเช้า ไปพี่ก็เออมากินกาแฟเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ผมไปผมหลงนะพี่บอกไป ลาวเดิมใช่ไหมผมไปครัวลาวเนาะ <laughs> ขี่ไปขี่มาเข้าไปในร้านกินกาแฟอะไรกันเรียบร้อยก็คุยกัน แล้วก็คุยเรื่องไปกราบพระนะพี่แล้วผมก็ชวนพี่ว่าเออ ไปอันวัด หนองคำแสงกับวัดคำ วัดถงธาตุไหมพี่แล้วพี่ว่าไปสิสนใจ แต่ว่าเราดูเพลินไปหน่อยเนาะพี่เนาะ <laughs> เวลาหมดก่อน ผมกลับบ้านต้องรีบมาทำงานก่อนผมก็กลับมา เข้าร้าน แล้วพี่ก็ ไม่ได้ไป อีก2วัดที่เหลือเนาะแต่ว่าวัดพระแก้ว วัดศรีสะเกษวัดเจ้าแม่ศรีเมืองเราไปหมด3วัดเนาะพี่เนาะ ไปกราบพระโอ้แบบ จิตใจสงบนิ่งมากพี่แบบจิตใจมันสงบลงนะแบบว่า
สวย
เราก็ <laughs> ทำงานด้านอาร์ตด้านศิลป์เนาะ artist แล้วก็ รู้สึกว่ามัน
เข้ามานี่
ใจเย็นลงเนาะเข้าวัดเข้าวานี่มันแบบ
ticket ของ
มันสงบมันเย็น
ของฟรีเนาะพี่เนาะ
ไป แล้วก็ได้ไปทำบุญด้วยกันนะพี่ ได้ไปไหว้พระด้วยกันโอ้มีความสุขถ่ายรูปให้กันด้วยนะพี่ <laughs> มีบอกกันด้วยว่ามุมเผลอนะตู่มุมเผลอนะตู่ <laughs> ผมก็พี่มุมผมเดินด้วยสิ แล้วก็ไปเจอสาวน้อยเนาะพี่เนาะสาวน้อยฝรั่งโอ้สวย ขอถ่ายรูปกับแกด้วยน่ารัก แล้วก็พากัน กลับออกมาโรงแรมเนาะพี่ไปเอาของโอ้แบบ มันเป็นเวลาแบบว่า มันสั้นแต่มันโคตรมีความสุขเลยนะพี่รู้ไหมแบบมันเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่แหม โคตรมีความสุขเลย บอกไม่ถูกเลยพี่แบบมัน ความสุข โคตรมีความสุขจนให้คิดฮอดกันนะพี่แบบคิดถึงจังเลยแบบโอ้ย แต่ว่าไปถึงไหนแล้วเนาะเก็บคิดนำไว้ว่า ออกจากหนองคายไปน่านแล้วจะไปไหนต่อว่าไปใส่นอไปใส่นอคิดไปตามแล้ววันนี้ แล้วก็พยายามดู Facebook ว่าไปถึงไหนแล้วฮอตใส่แล้วเอ้า แสดงว่าพี่เป็น FC ผมตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ผมต้องเป็น FC พี่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แบบว่าโอ้คักมีความสุข แล้วก็ดูไปดูไปดูไป สุดท้ายพี่ก็ มาถึงจังหวัดน่านเนาะส่งแชทหาแชทคุยกัน มาถึงจังหวัดน่าน แต่ก็ความทรงจำมันยังแบบยังอยู่ในเวียงจันทน์อยู่นะพี่ <laughs> มัน อาดามผมก็ไม่เคยไปนะพี่ คืนเดียวไปถึง 5-6 ล้านนะพี่ กินเหล้า กินร้านนี้เสร็จไปร้านหน้ากินร้านหน้าเสร็จไปร้านหน้าโอ้โห กลับบ้านมาเมาจิ้มหายเลย ใครแต่ว่า ไม่ได้ไป หลายร้าน แบบว่ากินอย่างหนักๆนะพี่ไม่งั้นลุกไม่ขึ้นแน่นอน ไปไหว้พระ ไปไหว้พระก็อิ่มบุญอิ่มใจพี่ เนาะคนเหมือนพวกเราเนาะพันเดียวกันแบบ สไตล์อย่างนี้ทรงอย่างนี้เหมือนโจรเหมือนแบบเหมือนนักเลงอันธพาลแต่พวกเราจิตใจดีเนาะพี่เนาะ คนเราก็ แนมแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็ตัดสินกันแล้วมันคงไม่ถูกนะพี่ แต่ก็โอเค เราเป็นอย่างนี้คนเขาไม่ให้จุดสนใจมากเราก็ใช้ชีวิตแบบสบาย ไม่ได้มีใครแบบจับตามองแบบสบายไปไหนก็สบาย ขี่รถเล่นกินลมชมวิวโอ้คัก มีความสุข ไปเรื่อยๆสายลมแสงแดดเนาะพี่เนาะโอ้สักวันนี้ต้องมีไปออกทริปด้วยกันเนาะพี่เนาะ ไม่เอาไปแบบว่าจะ 2-3 วันนี่นะแบบ ถ้าไปถึงประมาณ 2-3 วันหรือ 5 วัน มากกว่านั้นคงจะไปไม่ได้แล้วมากกว่านั้นนะ ขนาด 5 วันนี้โอ้โหก็ยัง หยุดยาวเลยนะ 5 วันเนี่ย แต่ก็ต้องไปสักครั้ง ไปเหมือนพี่ อยากไปเหมือนพี่ แต่ว่าก็คงจะอีกนาน ให้ลูกมันโตก่อนพี่ ตอนนี้มันยังเล็ก ยังเป็นห่วงอยู่ ให้มันโตขึ้นก่อนหน่อย แล้วก็ไปละ สนุก คิดฮอดเด้อพี่เช คิดฮอด คิดฮอดหลายๆ ป้า แบบว่าคักเนาะ เฮาไปหลิ้นนะ ตอนไปหลิ้นนะคักนะพี่ <laughs> ขี่มอไซค์ไปกินเหล้า ไปแต่ละร้าน แต่ละร้าน แต่ละร้านไป โอ้ มีความสุข มีความสุขมาก สนุก เฮฮา ขำขันด้วย มีเรื่องหลายๆ เรื่องในคืนเดียวกันเนาะพี่เนาะ โอ้ เป็นสิ่งที่แปลกเนาะ Amazing เนาะ ไปเที่ยวหลายๆ ที่ เราก็ได้เรื่องราวหลายๆ เรื่อง โอ้ นี่แหละการเดินทางเนาะพี่เนาะ การเดินทางเหมือน Easy Rider เลย คักเนาะ เราเดินทางนี่ ไปร้านนั้นก็เจอสิ่งอย่างหนึ่ง ไปร้านนั้นก็เจอสิ่งอย่างหนึ่ง ไปร้านที่ดี แต่ว่าเจอสิ่งที่ไม่ดีก็มี ไปร้านที่ไม่ดี เจอสิ่งดีๆ ก็เยอะ อย่างนี้นะพี่ คนละร้านมันไม่เหมือนกัน เราก็วิ่งไปวิ่งไปคืนเดียว โอ้ ก็ได้หลายรสชาติ ได้หลายอรรถรส คัก มีความสุข มีความสุขด้วยกัน ทำด้วยกันเนาะ ไปด้วยกัน กินด้วยกัน มาด้วยกัน กอดคอกันมา มาถึงที่พัก กลับบ้านใครบ้านมัน คัก มีความสุข คิดมาก็ยังคิดฮอดอยู่ คิดฮอด มันมีความสุขเนาะ แบบว่า แบบไม่ <laughs> ยังก็ไม่ แบบว่าไม่มีความสุขนะพี่ แบบว่าไม่เกรงใจใครนะพี่ <laughs> ไปแบบ ไปยังไงก็ไป ไปหน้าเรื่อยๆ <laughs> ไม่มีถอย จนเมาแล้วจะกลับ พากันกลับบ้านกลับช่อง <laughs> โอ้ คักเว้ยพี่ คิดมาคัก ก็มีความสุข แต่ก็ดีใจมากที่ได้เจอกันพี่เช แล้วก็คิดฮอดเด้อ และอ้ายก็ขี่รถท่องเที่ยวก็ค่อยไปค่อยมา ระมัดระวัง ขี่ท่องเที่ยวให้ม่วนๆ รักษาสุขภาพ แล้วก็เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งหลายๆ เด้อ อ้ายเช มีโอกาสละพ้อกันเด้อ เชเด้อ คิดฮอดคือเก่าเด้อ มีโอกาสได้มาแล้วก็โทรหาแด่ สิไปหลิ้นนำ